สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ของ ANC Studio กันด้วยนะครับวันนี้ก็ครบนะครับ 100,000 Subscribe นะครับผมนะก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับแล้วก็เข้ามาเป็นกำลังใจเข้ามารับชมคลิปแล้วก็คอมเมนต์กดไลค์ Dislike แชร์คลิปต่างๆนะครับผมนะก็ผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ วันนี้นะครับผมนะผมก็คิดโปรเจกต์ใหม่นะครับก็คือว่าผมจะแยกช่องนะ จะแยกช่องที่เป็นเกี่ยวกับแจก True Money หรือแจกอั่งเปานั่นเองนะครับผมก็ในคืนนี้ในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะแจกอั่งเปานะครับแต่ว่าลิงก์อั่งเปาผมจะไปแปะไว้ในช่องใหม่ของผมนั่นเองนะฮะผมก็ได้สร้างช่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ชื่อช่องนะครับก็คือเป็นช่องนี้เลยนะครับชื่อช่องว่ารับเงินฟรี ANC อันนี้นะครับเมื่อกี้ผมก็ลงคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเป็นคลิปวิดีโออันนี้เนาะซึ่งอั่งเปานะครับผมนะที่ผมจะแจกในคืนนี้ผมก็จะไปแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ผมจะปักหมุดคอมเมนต์เนาะคุณก็ไปกดรับที่วิดีโอนี้ได้เลยเนาะเดี๋ยวผมจะแปะวิดีโอนี้นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะที่ผมกำลังคุยอยู่นะที่ผมกำลังทำวิดีโออันนี้อยู่นะผมจะไปแปะไว้คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็คุณก็มากดรับฟรีได้เลยนะครับก็วิธีการรับก็แบบนี้นะก็แค่กดติดตามนะแล้วก็กดไลค์นะครับแล้วก็ขอบคุณแค่นั้นก็พอแล้วนะครับในส่วนของนี้เนาะส่วนผมก็จะแจกอั่งเปานะอยู่ที่100 บาทนะครับแล้วก็55 คนนะครับซึ่งผมจะแจกทุกวันนะผมย้ำเลยว่าผมจะแจกอั่งเปาทุกวันนะในช่องนี้นะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดผมจะแจกทุกวันนะวันละ100 บาทนะครับผมนะพรุ่งนี้ก็จะมาแจกเหมือนกันนะในช่องนี้เหมือนกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ไปยังเพื่อนๆของเราด้วยเนาะเพราะว่าผมจะไม่แจกแล้วในผมจะไม่ลงคลิปอั่งเปาแล้วนะครับในช่องของ ANC Studio นะผมจะย้ายมาลงคลิปในช่องนี้แทนนะครับผมนะก็ให้ทุกคนนะครับมาติดตามตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะสร้างอั่งเปาก่อนเลยนะครับการ์ดอวยพรก็ขอบคุณนะสร้างมูลค่าซองนะครับแล้วก็ยืนยันเลยเนาะแล้วก็ผมจะลงนะครับผมจะคอมเมนต์นะครับผมจะลงคลิปนี้นะปุ๊บนะผมลงคลิปนี้ปุ๊บนะแล้วก็ผมจะไปคอมเมนต์อั่งเปานะครับหลังจากที่ผมนั้นนะครับผมนะลงคลิปวิดีโอนี้ผ่านไป5 นาทีก็พอเนาะหลังจากที่ลงคลิปนี้ผ่านไป5 นาทีนะครับผมก็จะไปคอมเมนต์ที่คลิปวิดีโออันนี้นะครับจะไปคอมเมนต์ปักหมุดที่คลิปวิดีโอนี้เนาะคุณไปกดรับได้เลยเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับมาอ่านรายละเอียดตรงนี้ด้วยนะครับ รายละเอียดใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะผมก็จะบอกว่านะ หลังจากนี้ผมจะมาแจกนะประมาณ1ทุ่มนะก็คือพรุ่งนี้1ทุ่มนะ แล้วก็นะถ้า ยอดวิวครบ 1,000 วิว ยอดไลค์ครบ 100 ไลค์นะเมื่อถึงเป้าหมายนะผมก็จะแจก ใน EP ที่ 2 ต่อนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผม คัดลอกลิงก์เลยนะครับผมนะแล้วก็ผมจะไป คอมเมนต์หลังจากที่ลงคลิปวิดีโอนี้ผ่านไป 5 นาทีนะครับแล้วก็เจอกันเนาะส่วนลิงก์ของวิดีโอเมื่อกี้ผมก็จะคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้คุณก็กด ไปได้เลยนะครับโอเคสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับที่รับชมขอบคุณครับที่ติดตามนะครับจนครบ 100,000 Subscribe นะครับผมนะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ แล้วก็ผมจะมาแจกเรื่อยๆนะครับผมนะวันนี้จะไม่แจกเยอะนะผมจะไม่แจกเยอะทีเดียวเพราะว่ามันจำกัดแค่100คนเองทุกคนก็เลยจะมาแจกเป็นแบ่งนะวันละ100 100 100เนาะก็ทุกคนก็จะมีโอกาสมารับบ่อยๆนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้นะครับ